Start recording
ภาษาไทยคือบันทึกวิดีโอครับ
เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ตรง record นะคะ จะปรากฏนะคะ ปรากฏนาทีขึ้นมา
ครับ
ให้คุณครูทุกท่านสอนตาม ตามสไลด์ได้เลยค่ะ
ตามสไลด์ครับที่เราตั้งไว้ครับ
เข้าไปตอนแรกผมก็หาเปลี่ยนภาษาก่อนเลยนะครับ
ครับ
โค้ดมันพาพี่เปลี่ยน
คุณต้องอ่านสไลด์ก่อนครับแรกอ่าโอเค
มานักเรียนทุกคนนะครับในวันนี้นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
โค้ดครับต้องออฟไลน์นะครับออนไลน์ครับ
อ่ะ ศาสตร์นะคะ
อันบนคือ start streaming ออนไลน์
การ
ออนไลน์เลยครับ
สถิติหมายถึงศาสตร์ที่เป็นทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนะคะ
ออนไลน์ได้เลย เนี่ยเหมือนเด็กเนี่ยพอเป็นแล้วก็ไม่ฟังครูอ่ะ
โค้ดครับ
ข้อมูล
เหมือนเด็กอ่ะพอเป็นแล้วก็ไม่ฟังครูอ่ะ
อันล่างคือออฟไลน์ มันบันทึกไปไปในเครื่องได้แต่อันบนคือสตรีมมิ่งคือ
ต้องมีจำนวน จำนวน
โอ้เดือนรวม
รวมไปเลยครับ
ระเบียบวิธีการทางสถิติได้แก่การเก็บรวบรวมข้อมูลการนำเสนอข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและ
อย่าลืม อันนี้เป็นการทดลองเลยนะครับแล้วก็ใช้จริงไปเลยในตัว
แล้วก็ต้องตี
การแปลความหมาย
อันนี้ search มาเลยใช่ไหมคุณเจ
นึกออกครับซอสมารับก่อนลืมครับ
ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับ
เสาร์อาทิตย์ที่
อ่านไม่ถึงห้านาทีก็ตรงนี้แหละ
เสาร์
ไม่ได้อ่าน
เสาร์
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ
มันบอกว่าไม่ได้เจอกันนาน
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ได้ใช่ไหม
มันก็มาเป็นหมีแพนด้า
มันก็มาเป็นหมีแพนด้า
มาเป็นช่วงๆแล้วก็เรา
หลินหุย
มีโอกาสได้มีโอกาสได้เปิดเทอมนี้นะครับ
เออ
อันนั้นคือเป็นสกรีนครับ
อ่านไม่ได้หรอกเพื่อนๆเสียงเพื่อนหมดเลย
สกรีนคือพื้นหลังของตัวเรา ใช่ครับ
เพื่อนเสียงดัง
ใช่เพื่อนดังเสียงเพื่อนเสียงดังมากเลยอ่ะ
เพื่อนๆเสียงดังเราอ่านไม่ได้หรอก
อ่านไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาที่มาให้ครับอันนี้คือเคสหนักๆเลยเนี่ย
เสียงเข้าไปบนเพื่อนๆอยู่ด้วย ได้อยู่หรอกเนาะ
ได้ก็ลองลองจับหน้าลองอยากจับหน้าจอความเคลื่อนไหวของหน้าจอค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กัน
อยากจะให้เคลื่อนไหวว่าเคลื่อนไหวยังไง
ใน ศาสตร์ นะคะวิธีศาสตร์
ใช่อันนั้นคือ
ไม่บอก
จะ
ข้างหลังไม่มี
ไม่ได้
เป็นการของสถิติรู้เกี่ยวกับสถิติ
อะไรเลยมีแต่ตัวเราแต่ถ้าใส่เสื้อสีเขียวปุ๊บ
โดยมีแนวความคิดดังต่อไปนี้นะคะ
ก็จะไม่เห็นเสื้อโค้ชก็จะเห็นแต่ตัวหัวลอยครับ
สถิติหมายถึงศาสตร์ที่เป็นทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับข้อมูล
คุณต้องลบออกก่อนครับฉาก
ข้อมูลทางสถิติหมายถึงข้อมูลที่ต้องมีจำนวนมากพอที่จะแสดงถึงลักษณะของกลุ่มหรือส่วนรวม
คุณต้องลบออกก่อนนะครับ
ก็
สามารถนำไปใช้เปรียบเทียบ
นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีแต่โค้ชคนเดียว
หรือตีความหมายได้
พื้นหลังก็จะไม่เห็น
ระเบียบวิธีการทางสถิติ
ครับ แต่แต่ว่าก็เป็นสีเขียวหมดนะครับทั้งหมด
ได้แก่ การเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูล
สีขาว
การวิเคราะห์ข้อมูลและการแปลความหมายของข้อมูล
สีขาวก็ได้มันมีหลายหมวด แต่ว่ามันเป็นเห็นไม่ได้ใช่ไหมเพราะเห็นที่เขาฉาก
โดยมีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยทั่วไปแบ่งตามลักษณะวิธีที่ต้องการปฏิบัติ
ครับ
เช่น ทะเบียนประวัติ การสำรวจ การทดลอง และการสังเกต การนำเสนอข้อมูลเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมเพื่อนำมาเผยแพร่ให้แสดงให้กับผู้ที่สนใจได้ทราบ เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูล หรือนำไปใช้ได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น การนำเสนอข้อมูลมีสองแบบ คือการนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผนและไม่เป็นแบบแผน
เนี่ยทำไม
นะคะ ในส่วนของความหมายของสถิติ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าความหมายของสถิติแบ่งออกเป็นสองประการก็คือ หนึ่ง สถิติหมายถึงตัวเลขที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อแสดงให้ถึงเห็นถึงข้อเท็จจริงใดๆ เช่น สถิติจำนวนของประชากรในประเทศไทย ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า สิบ สถิติของผู้สำเร็จการศึกษาในระดับ ปวช ปวส และอนุปริญญาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม สองแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คนเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้สถิติยังแบ่งความหมายออกเป็นสองประการหมายถึง หนึ่ง สถิติหมายถึงตัวเลขที่เราได้เก็บรวบรวมมานะคะ สถิติตามความหมายที่เป็นระเบียบวิธีการทางสถิติสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท คือสถิติเชิงพรรณนา และสถิติเชิงอนุมาน สถิติเชิงพรรณนาเป็นสถิติที่ใช้ในการอธิบายหรือบรรยายลักษณะต่างๆ เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ศึกษาเท่านั้น โดยจะอ้างอิงไปยังกลุ่มอื่นไม่ได้ นอกจากนี้รูปแบบของการรายงานจะใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น เช่น การแจกแจงความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย